อะค่ะ อันนี้อัปเดตถึงเรื่องเมื่อต้นปีที่ว่าไปแจ้งความเรื่องคนเข้าบ้านตอนนั้นตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ อ๋อตอนนี้ก็ยังไม่จริงๆก็รู้รู้ตัวแล้วครับว่าเป็นใครแต่ว่าก็ไม่ได้ไป สืบความยาวสาวความยืดต่อแล้วครับเพราะว่าเขาก็หายไปแล้ว
หายไปเลยหลังจากที่เราแจ้งความเหรอ
หายไปเลยใช่ครับก็ไม่ได้มีติดต่อไม่ได้มีส่งข่าวหรือว่าไม่ได้มาที่บ้านแล้วอะไรเงี้ยครับ
แล้วทำไมเราถึงไม่แบบดำเนินการต่อเพราะอะไร
เอ่อมันสามารถดำเนินการต่อได้ครับพี่แต่ว่าลองปรึกษากับพี่ๆตำรวจแล้วเขาบอกว่าคือถ้าเราไปตามมันก็แค่แค่ตักเตือนมากกว่ามันยังไม่สามารถทำอะไรเขาได้มากกว่านั้นอะไรเงี้ยครับเราก็เลยแบบโอเคถ้าเขามาอีกอย่างน้อยเราก็ได้แจ้งความไว้แล้วถ้าโทรกลิ้งหาพี่พี่ตำรวจอะไรเงี้ยสายตรวจเขาก็เขาได้เข้ามาแล้วก็ดำเนินการได้ได้ง่ายกว่าอะไรเงี้ยครับ
แล้วความมั่นใจล่ะคะที่เราจะรู้สึกว่าเขาจะไม่กลับมาอีกแล้วก็จะมาเข้าพื้นที่เราอีกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เอ่อก็ไอจริงก็ไม่ไม่ค่อยแน่ใจครับเดี๋ยวนี้เวลาเข้าบ้านก็ยังมีต้องต้องมองหน้ามองหลัง
ยังระแวง
อ๋อ
ใช่
ยังอะไร
ระแวง
ยังระแวงอยู่ครับก็ต้องไปเวลาปิดประตูรั้วหรืออะไรก็ยังต้องแบบ คอยมองอยู่ตลอดอะไรเงี้ยครับ
อืมคิดว่าส่วนหนึ่งที่เขาไม่มาเพราะว่าข่าวด้วยไหมคะ
อาจจะเพราะว่าผมโพสต์ลงโซเชียลด้วยครับก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ที่พอโพสต์ลงไปเขาก็มีแบบอ่าทักมาในข้อความเหมือนเดิมว่าแบบลงทำไมคนอื่นรู้หมดว่าเป็นเขาอะไรเงี้ยแต่ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วผมเบลอหน้าเขาไปแล้วอะไรเงี้ยครับแต่ก็ไม่มีใครรู้หรอกนอกจากตัวเขาเองอะไรเงี้ยครับ
อ๋อเหรอ เออ
แล้วแล้วเราเขาตอนเขายิ้มหาเราได้ inbox กลับไปไหมว่ามี
ไม่ครับผมก็แค่ผมก็แค่ดูเฉยๆผมไม่อยากไม่อยากไปคุยกับเขาอะไรเงี้ยครับ
แต่ไม่ได้ถามเหตุผลใช่ไหมคะว่าเออทำไมต้องมาทำไมต้อง
ทำไมต้องอะไรนะครับ
ทำไมต้องแบบว่ามาต้อง
อ๋อเหมือนแบบผมรู้สึกว่าถ้าตาม เนื้อเรื่องที่เขาพิมพ์มาแล้วที่เขาคิดเองอะไรเงี้ยเขาเหมือนแบบเหมือนเขาไปคุยกับ คุยกับใครก็ไม่รู้หรือว่าเขาไปคิดเรื่องราวเองว่าแบบเออผมคุยกับเขาว่าผมลงนู่นลงนี่แล้วมันเหมือนแบบไปสอดคล้องกับ
สื่อถึงเขา
สื่อถึงเขาอะไรเงี้ยครับ
คิดว่าส่วนหนึ่งอาจจะความผิดปกติของเขาด้วยไหมคะหรือว่ายังไง
อ่าก็ผมก็ไม่รู้ว่าเขาปกติไม่ปกติหรืออะไรยังไงครับแต่ว่าก็ก็อาจจะมีความแบบคิดไปเองของเขาเยอะพอสมควรอะไรเงี้ยครับ
แล้วคนอื่นๆล่ะคะในครอบครัวยังยังกังวลกับกับเรื่องนี้อยู่ไหม
ก็จริงๆก็เรื่องนี้ก็เราไม่ได้หยิบยกกันขึ้นมาพูดกันเท่าไหร่นะครับแต่ว่าผมก็ยังรู้สึกว่าคุณแม่เขายังมีความแบบเวลาอยู่บ้านคนเดียวหรือว่าจะออกไปไหนเขาก็ยังมีความรู้สึกระแวงระแวงอยู่บ้างใช่ครับ
ไม่ปลอดภัย
ตัวเราเองเหมือนกันไหมคะถ้าเกิดเราปล่อยให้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 คนที่เรารักอยู่ที่บ้านคนเดียวมันก็จะมีความกังวล
จริงๆคือถ้าผมอยู่คนเดียวอ่ะผมผมไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยหรือว่าถ้าผมอยู่ด้วยผมก็จะรู้สึกว่าโอเคผมน่าจะจัดการปัญหาแต่ละอย่างได้อะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอ บางทีพี่สาวอยู่กับแม่หรืออะไรเงี้ยผมก็จะค่อนข้างเป็นห่วงพอสมควรครับ
อย่างตอนนี้เราได้มีเพิ่มมาตรการการป้องกันอะไรอย่างเงี้ยแบบเช่นเพิ่มกล้องหรืออะไรเงี้ยหรือ
เออ
เขาจริงๆก็ก็ตั้งแต่เขามาก่อนที่จะแจ้งความก่อนจะลงรูปคือติดกล้องเพิ่มเลยครับอะไรเงี้ยครับ
แต่จริงๆก็ยังมีแบบว่าเหตุการณ์ที่ต้องให้อยู่คนเดียวอยู่ถูกไหมที่บ้านอ่ะ
ก็มันก็ยังมีบ้างครับเวลาผมออกมาทำงานอะไรเงี้ยครับใช่ครับก็พยายามจะกลับบ้านให้เร็วขึ้น
อืม เออ
ใช่ครับเพื่ออยู่กับเขาแต่ก็มีน้องหมาอยู่แต่ผมก็ห่วงหมาอีกไม่รู้ว่ามาทำอะไรหมาผมอีกไหมอะไรเงี้ยครับ
<laughs> เออเออเออก็กลายเป็นว่าเรานี่แหละต้องดูแลตัวเองไปเลยระมัดระวังตัวเองไป
ครับ ใช่ครับ
เออจริงๆแล้วการที่มีข่าวแบบนี้เกิดขึ้นมันจริงมันอาจจะอีกมุมมองหนึ่งคนอาจจะมองว่าอุ๊ยถ้างั้นก็แสดงว่าเราก็น่าจะไปใกล้ชิดบ้านดาราได้นะสิ
อ่าไม่ต้องมาดีกว่าครับเราเราเจอตามงานดีกว่า
เออ
เขาเป็นส่วนตัวหน่อย
ใช่ ขอเป็นส่วนตัวครับขนาดเพื่อนสนิทผมบางทีผมยังไม่รับสายเลยครับ
เออเออเออ
ใช่ครับผมครับขออยู่บ้านกันเองดีกว่าครับ ใช่ครับ
<chuckles> อ่ะกับการมาเล่นภาพยนตร์อีกครั้งหนึ่งเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นครับเพราะว่านี่ก็ถือว่าเป็นการร่วมงานครั้งที่สามกับพี่มะเดี่ยวครับเพราะว่าครั้งแรกพี่มะเดี่ยวมีส่วนร่วมในการช่วยเขียนบทแสงกระสือที่ได้ผมเล่นเป็นภาพยนตร์ภาพยนตร์เรื่องแรกของผมแล้วก็เรื่องที่สองก็จะเป็นซีรีส์แล้วก็อันนี้เป็นเรื่องที่สามครับเป็นภาพยนตร์ก็ถือว่าตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าเรื่องนี้ มันบทมันเหมือนจะดูง่ายๆครับแต่จริงๆแล้วมันจะมีอะไร ลึกๆอยู่ข้างในตัวละครที่เราจะต้องแสดง inner ออกมาให้ทุกคนได้เห็นอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
อืมจริงๆมันมีความกดดันไหมอะเพราะแบบมันเคยประสบความสำเร็จมากๆกับภาพยนตร์ไปแล้วเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆผมกดดันกับทุกๆผลงานที่ที่เล่นที่ทำไปเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ยิ่งคราวนี้มาแบบได้มาเล่นกับน้องมีน้องพลอยพี่พี่พี่โต้งเหน่งพี่แอนนาก็ยิ่งรู้สึกว่าพี่พีชด้วยแต่ละคนคือแบบบอกได้เลยว่าแบบมากความสามารถมากก็ค่อนข้างกดดันพอสมควรกลัวเราจะไปถ่วงเขา
อืม <chuckles>
อะไรเงี้ยใช่เราก็ยังต้องทำการบ้านอยู่เรื่อยๆครับเวลาจะทำงาน
อืม
อ่ะ ขอถามถึงเรื่องที่นิกกี้เขาโพสต์แล้วคนโยงว่าเป็นเรานี่เราทราบข่าวไหมคะ
ครับ ผมก็ผมก็เห็นเหมือนกันครับช่วงนั้นอะไรเงี้ยครับใช่แล้วก็มีคนส่ง ดี เอ็ม มาเหมือนกันว่าไอ้หมวกที่ผมใส่อะไรเงี้ยผมก็แบบอ้าวชิโอ้ยโทษครับเอาเอาตายแล้วอะไรเงี้ยเพราะจริงๆเราก็ไม่ได้รู้เพราะว่าโดยโดยส่วนตัวเองผมก็แบบ หยิบนู่นนี่อะไรนั่นมาใส่อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบเออก็รู้สึกแบบรู้สึกนั่นผิดเหมือนกันแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวกับผมไหมหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
งงไหมอยู่ๆทำไมโยงมาเป็นเกรซสพล
ผมก็งงเหมือนกันนะครับผมตื่นมาส่วนใหญ่ที่ผมรู้ว่าผมไม่ได้เห็นข่าวแต่มีคนรู้จักผมมาทักมาว่าเอ้ย มึงเหรอเนี่ยมึงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาส่งลิงก์เพื่อนจะส่งลิงก์มาให้มากกว่าอะไรเงี้ยครับ
แต่จริงๆกับนิกกี้เราสนิทกันยังไงไหม
ผมเคยเจอพี่นิกกี้ตอนไป outing จี เอ็ม เอ็ม เองครับครั้งครั้งแรกมั้งครับใช่ครั้งเดียวเลยใช่ไม่ได้แบบรู้จักพี่นิกกี้เป็นการส่วนตัวเลยครับใช่
ก้อยนี่คือเรารู้จักกันยังไงไหมคะ
คือคุณก้อยก็ร่วมงานสตาร์ทอัพเรื่องแรกครับแต่ว่าถ้าถามว่าคุณก้อยเคยเห็นหน้าค่าตากันบ้างตอนอยู่มัธยมครับ ใช่ครับบดินทร์ครับ
อ๋อ
เรียนบดินทร์ใช่ แต่ว่าคนละกลุ่มอุ้ยคนละกลุ่มกันอะไรเงี้ยครับ
คือตอนนี้ก็คือยืนยันว่าไม่ได้มีความสัมพันธ์หรือ ที่เป็นข่าว
โอ้ไม่ไม่น่าไม่น่าจะใช่นะครับใช่ครับ
กลัวคนเข้าใจผิดไหมคะสำหรับเกรซ
อ่าผมว่าถามว่ากลัวคนเข้าใจผิดไหมเหรอครับ มันก็มันก็คงรู้สึกว่าก็ไม่อยากให้คนเข้าใจผิดแต่ว่าถ้าเขาเข้าใจไปแล้วเราก็ ก็จะมาบอกว่ามันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆอะไรเงี้ยครับ
แล้วได้มีการพูดคุยกับพี่นิกกี้ไหมคะหลังจากที่เหมือนแบบข่าวที่เขาโพสต์ไปมันอาจจะไปโยงมาถึงเกรซ
ใช่ อ่าไม่ได้คุยกับพี่นิกกี้เลยครับเพราะว่าไม่มีโอกาสได้เจอกันแล้วก็ไม่รู้ว่าจะแบบติดต่อพี่เขายังไงเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ ใช่ครับ
แต่ตอนนั้นมันก็เอี่ยวไปที่พี่โฟด้วย
ครับ
อ่ายังไงคะกับ
<chuckles> ยังไงคะกับพี่โฟ
อันนั้นมันเกี่ยวกับพี่โฟผมก็ยังงงๆอยู่ว่ามันไปโยงพี่โฟได้ยังไงเหมือนกันอะไรเงี้ยครับแต่จริงๆแล้วมันก็มีช่วงหนึ่งที่ เอ่อที่คนเขาบอกว่าบล็อก
ใช่แบบว่าพี่โฟบล็อกเราไปเลย
ไอจีหรืออะไรกันใช่ไหมครับอันนั้นผมก็เห็นแล้วแหละว่าแบบคือมันเป็นเรื่องอะก่อนหน้านั้นอยู่แล้วจริงๆก็มีช่วงหนึ่งที่ผมสนิทกับพี่โฟ มากกว่าคนอื่นอะไรเงี้ยครับใช่แต่ว่ามันก็อ่ะพอมีแบบมีปัญหากันก็อ่ะก็แบบ ห่างกันออกไปอะไรเงี้ยครับแล้วพอมันมีอันนี้อีกคนก็มาดูว่าแบบเอ้ยฟอไม่ฟอหรืออะไรยังไงกันมันก็เลยถูกโยงตีกันไปหมดอะไรเงี้ย
ไป
แต่จริงก็คือพี่โฟเขาบอกเรา
ครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าบล็อกหรือเปล่าแต่ว่าคือมันก็หลุดฟอกันไปอะไรเงี้ยมันก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละมั้ง
พอจะบอกได้ไหมเกรซว่ามันเกิดอะไรขึ้นคือเราก็เคยร่วมงานกันแล้วทำไมวันนี้เราถึงแบบ
ใช่
ต้องแบบ unfollow อะไรกันไป
อ่า ก็เพราะว่าตอนที่สนิทกันพอสมควรอะไรเงี้ยเนาะเออมันก็อาจจะมีแบบกระทบกระทั่งกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบมีช่วงที่มันห่างก็อาจจะเขาก็อาจจะไม่ได้อยากตามไลฟ์สไตล์ของเราเท่าไหร่เขาก็เลย
อืมก็เลยอัน
กันไป
ซึ่งหลายคนไม่ค่อยรู้เหมือนกันนะว่าแบบเกรซกับพี่โฟสนิทกัน
unfollow
ก็ไม่ค่อยรู้ขนาดตัวผมเองยังไม่ค่อยรู้ตัวเองเลย
มันเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆใช่ไหมคะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันมันเรารู้จักกันอยู่ช่วงนั้นแล้วก็เพิ่งได้มาเริ่มเริ่มสนิทกันเนี่ยก็คือช่วงที่แบบโอเคเอ้ยพี่โฟอยากเราผมอยากแบบทำ YouTube อะไรเงี้ยอ่ะก็จะมีเริ่มเริ่มทักเริ่มให้เขามาออกบ้างไปออกช่องเขาบ้างอะไรเงี้ยครับมันก็จะเป็นช่วงนั้นมากกว่า
อ่าฮะ
เขางอนเราเรื่องอะไรคะเกรซ
ไม่รู้เหมือนกัน
ได้ถามเขาไหม
อ่าจริงๆก็ก็ก็พยายามคุยแต่ก็พยายามลืมๆไปไม่อยากไปรื้อฟื้นปัญหา อะไรขึ้นมาอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้คือต่างคนต่างอยู่ไปเลยไหมคะ
อ่ามันก็ไม่เชิงต่างคนต่างอยู่อะพี่ก็
ยังยัง
แต่ก็ไม่ได้ได้พูดคุยกันอยู่หมายถึงว่า
ก็ยัง ยังเราเรา คือเราไม่ได้แบบเกลียดแบบหรือว่าเลิกคบกันอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับ
อ่า แต่แค่ไม่ได้มีโอกาสปรับความเข้าใจพูดคุยกัน
ใช่ ใช่ครับใช่ใช่
แล้วแล้วแล้วหลายคนสงสัยว่าตอนนั้นเราสนิทกันในสถานะอะไรยังไงคบกันหรือเปล่าหรือว่ายังไง
อ่าผมว่าสนิทกันมากกว่าดีกว่าสนิทสนิทกันพอสมควรสนิทกันพอ
พูดคุยมากกว่าคน
อ่า
สมควร
อื่น
ใช่พูดคุยมากกว่าเพราะปกติแล้วผมก็จะไม่ค่อยได้แบบ คุยอะไรกับใครเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับไลน์ก็จะโล่งๆมีแต่แบบโฆษณามาขายของมากกว่าอันนี้ก็จะแบบเออคุยเยอะหน่อย
ถึงปีไหมคะตอนนั้น
โอ้ไม่ถึงปีครับพี่เพราะว่า อืมไม่น่าถึงปีครับ
อืม
ใช่ครับเพราะว่าก็ช่วงนั้นมันแค่ช่วงปลายปีเองครับ
จะมีโอกาส ถ้ามีโอกาสเจอกันจะสามารถมองหน้าร่วมงานกันได้เหมือนเดิมไหมคะ
อดได้ครับได้ได้ได้อยู่แล้ว
มันไม่ถึงขั้นมองหน้ากันไม่ติดใช่ไหมคะเกรซ
โอ้โหไม่ไม่น่าจะถึงขั้นนั้นครับพี่ได้ครับ
ตอนตอนนี้เกสโสดไหมคะ
ตอนนี้แหละครับมันก็มีแบบมีมีเข้ามามาอยู่บ้างครับพี่
ค่ะ
อ่า
ใช่ครับ
<laughs> มีคนที่คุยแล้วสนิทที่สุดไหมคะ
อะไรนะครับ
มีคนที่คุยแล้วสนิทที่สุด
คุยแล้วก็สนิทที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าก็ถ้าคุยกันมันก็มีความสนิทกันพอสมควรอยู่แล้วอะไรเงี้ยถ้าเราคุยกับเขาถ้าเขาไม่แบบไม่ไม่หายไปซะก่อนหรือว่าตัวผมหายไปเหมือนกันอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
อ่า เอออ่ะโอเค
โอเคค่ะ
ได้ครับ
ที่ใส่กันค่ะ
ได้เลยครับ